สำหรับสามราศีที่เด่นทางด้านดวงความรักประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวราศีพิจิกอาจจะได้พบรักจากในเรื่องของงาน มีเกณฑ์มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นมาได้ คู่จะมาจากการเดินทางไปเที่ยวไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ ทางด้านชาวราศีกรกฎ คนที่มีปัญหากับแฟน ภายในเดือนนี้จะกลับมาคืนดีกัน ใครที่โสดก็มีโอกาสสละโสด ชาวราศีกรกฎจะมีเสน่ห์แรงที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศี สำหรับชาวราศีธนู ทางด้านความรักของชาวราศีธนูนั้น ช่างโดดเด่นมาก อาจจะมีมาแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่คิดไว้ก็อาจจะไม่ใช่ แต่จู่ๆก็อาจจะมีมาแบบไม่ตั้งตัว หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน